เราอย่าทำเหมือนหนังผีพี่
รวมกันเราอยู่ อุ้ย
โอ้เชี่ย
เชี่ยแล้
เอ้า
ว LockYourDoor demo เกมเอาชีวิตรอดจากบางอย่างที่จะมาแอบกินคุณตอนคุณกำลังนอนหลับ เพราะงั้นแล้วอย่าลืมล็อกประตูก่อนนอน เฮ้ยมีตาแอบดูเราด้วย
ฮะมันมีตาแอบดูเราด้วยเหรอพี่ อืม
เปิดไฟไงโอ้โห
โอ้โห โอ้ my PC
เฮ้ยทำไมมันมีคำว่า day ศูนย์มุมขวา
เฮ้ย ไม่รู้อ่ะพี่
เฮ้ย
แป๊บนึงนะผมตั้งค่าแป๊บ ตั้งค่า option กราฟิก
มันให้อยู่เป็นวันเหรอ
หายมอหมอ โหล เฮ้ย
เปิดนี่หมายถึงเปิดไฟฉายหรือเปล่า
จัดเลยปะ เออเปิดไฟฉายไงวะ
เออ มันจะต้องเปิดโอ้ยเฮ้ยกดอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยนี่กด F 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 กด
อ๋อกด F
F กด F อ๋อมันจับไอ้ที่จับเสียงมันคือเสียงเดินเสียงเดินเสียงเดินเรา
อ๋อ
เออ
อันนี้ใครนี่อันนี้ใครเนี่ย
ผมสุดหล่อครับ <laughs>
<laughs>
พลทหารรายงานตัว เรามาทำอะไรที่นี่ครับ
เพราะงั้น
น้องครับ
ไม่รู้อ่ะ เรามาทำอะไรที่เนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยมึงชวนกูมาเล่นเนี่ย <laughs> เปิดแล้ว
ไปเลยโอ้
โอ้
เรามาโดนหลอก
เอาโหลด Day 1เอาเกม
เออมันคือเสียงตีนจริงด้วยอ่ะ
อ่า
โดดได้ปะ
เออวันนี้เรามาอยู่กันในเกม LockYourDoor นะ Lock Your จูเอ้ยไม่ใช่
ผมเล่นเร่งเสียงขึ้น
เอ้ยเข้าตู้
เฮ้ยเข้าตู้ได้กี่คน
<laughs> เข้าได้หลายคน
<laughs> โอ้ยหัวโคตรสว่างเลยอ่ะ
แล้วมึงจะส่องไฟทำไมวะ
มีเทียนด้วยอะเฮ้ย
ส่องไฟใส่ผมอะ
เตะหัวเฮ้ย เฮ้ยหนึ่งเห็นตีนตัวเองเปล่า
ตีน
เออ
เฮ้ยเชี่ยมีตีน
หนึ่งเห็นตีนตัวเองเป็นตีนแบบไหนอ่ะรองเท้าอะไร
ผมเป็นรองเท้าผ้าใบ
เฮ้ยผมไม่ใช่รองเท้าผ้าใบอ่ะผมเป็นใครวะ
ว่าตัวละครมึงเป็นผู้หญิงอะ
เฮ้ยตัวละครหนึ่งมันเป็นผู้ชายมีหนวดด้วย
เอ้ยเชี่ยหนวด
เฮ้ย วันที่หนึ่งเราต้องทำอะไร
อันนี้เหี้ยเราทำอะไร <laughs> เรามาทำอะไร
เราทำอะไรอ่ะ
ฉันทำอะไร
โอ้ย
เฮ้ยชุดเกราะอัศวินขโมยมาใส่ ผมว่ามันน่าจะกันผีได้นะพี่ชุดเกราะอัศวินอ่ะอันนี้ตรงทางที่เรามาใช่ไหม
ผมเริ่มแบบว่า
นี่ประตู ล็อกเก็ตนี่ main door key นะ need you need main door key
ผมเริ่มกลัวละตอนนี้
ล็อกเก็ตอันนี้ hairpin อ๋อ นี่นี่นี่เราต้องเก็บอันนี้ อันนี้คือ อ๋อ โอเค เราผมเก็บ ผมเก็บ เอ้ยเชี่ยพี่มันมีระบบ lockpick ด้วยว่ะ
เฮ้ย ดีจังเลย
เราต้องทำอะไรอ่ะ
เราต้องโดนผีหลอกหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
โอ้โหกว่าจะนั่ง
เฮ้ย
หืม
มันล็อกอ่ะ
เมาส์มันไวจังเลย
เราต้องการ
ประตูนี้หรือเปล่า
มันล็อกไปแล้วอ่ะ เราต้องการ bedroom key เราต้องไปห้องนั้นก่อน จริงๆมันใช้ lockpick ได้แต่ผมใช้ไม่เป็นแล้ว lockpick มันพังไปแล้วอ่ะพี่
เฮ้ยมีชั้นสองเลยเหรอ
ใช่
นำเลยครับนำเลยครับ
นำนะ <laughs> กลัว
ตัว เฮ้ย
โอ้ยเฮียห้องเฮียอะไรมันก็ต้องใช้กุญแจไปหมดไอ้สัตว์
เฮ้ยผมเจอยาดมอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ กุญแจอีกแล้ว
อันนี้คืออะไรยาดมใช่ไหม
มันเปิดลิ้นชักได้เหรอ
อ๋อไม่ใช่มันคือถ่าน
มันคือฐานพี่ใช่
คุณนึกว่ายาดม
มึงเห็นเป็นยาดมได้ไงวะ
ไม่รู้อ่ะลองดูดีเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูมันไปขวดเงี้ยนึกว่ายาดม
มันเป็นฐานพี่ หากุญแจอ่ะมันให้เราหากุญแจ นะ
อะไรอะ
เฮ้ย เมื่อกี้ผมมันเห็นอะไรมันขึ้นโน้ต
เออมีถ่านเต็มมืออะ
<laughs>
<laughs>
ทำไมมันเยอะวะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ ไอจริงๆอ่ะพี่มันมีตัว lockpick อ่ะไอห้องประตูใหญ่ๆอ่ะพี่
อ๋อเจอแล้ว
ไอตรงประตูใหญ่ๆมันใช้ lockpick ได้อ่ะพี่เจอแล้วเหรอเจอตรงไหนอ่ะ
เจอกุญแจแล้วมันวางอยู่ตรงตู้เสื้อผ้าด้านในอ่ะ
กุญแจอะไรพี่
มันเป็นกุญแจ อะไรไม่รู้กดตัวเอ็นได้
เอาไอ้เหี้ย พี่ดูดิกุญแจห้องอะไร
กุญแจมันเป็นตัว L อ่ะเป็นตัว L ผมจำไม่ได้ละ ห้อง library
<laughs> เอ้า ห้อง Library
ผมคิดไปเองหรือว่าด้านบนมี
Library แต่ห้องแต่ว่าตรงนี้ไม่มี Library เลยนะพี่ <laughs> เราเอาไปใช้อะไรอ่ะ
คนลุก
นี่ไง Library ห้องนี้
ไหนอ่ะอ๋อ
เนี่ย
ดีอ๋อ
แต่เราต้องมี เออ อ๋อ
วันที่หนึ่งมันอาจจะแบบว่ายังไม่หลอกเรา
เราต้องหาของนะ
เฮ้ยกุญแจอีกแล้วกุญแจห้อง meeting room
Meeting Room เป็นไอประตูใหญ่ข้างล่าง
เฮ้ยเชี่ย ตกใจหมดเลย
อะไร
มือแม่งทะลุยื่นออกมาก็นึกว่าผีมาจับไหล่
<laughs>
เฮ้ยจริงมือมันมาถือเลยอ่ะ ถือไฟฉายยื่นให้เลย
เออพี่เราลงไปข้างล่างนะ
อุ้ย เฮ้ยผมขึ้นละ
ผมว่า เอ้ยไฟฉายมันถ่านหมดได้เอ้ยได้ใช่ปะ
น่าจะ
แสดงว่าเราต้องประหยัดไฟไว้พี่ประหยัดไฟเบอร์5
อ๋อกด Q กด
ไปลงไปข้างล่าง
Q ใช้ แล้วผม
พี่มาลงมาข้างล่าง
เฮ้ยมันมืดมากเลยอ่ะ
ลงมาข้างล่าง ไอ้ meeting room มันคือไอ้ประตูใหญ่ห้องข้างล่างอ่ะ
เห็นเลย
มันมืดนะไม่ใช่มันมืดมันมืด
มันต้องไปตาย
มันมืดมันมืด มันมืดมันมืด
อ๋อเปิดพัดลมให้อีกแล้ว
นี่นี่นี่ประตูนี้ประตูนี้พี่
เฮ้ย อันล็อก
meeting room นี่อันเลาะ
เฮ้ย
เอ้ยลิ้นจัก ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ผมกลัวว่ะ
เฮ้ย ได้ถ่านไฟฉาย ถ่านไฟฉายตากบ
เข้าไหม
โอ้ตระกูลพบแต่บางบัน บางอย่างสายันดวงตะวันเลียงลม
เออ โอ้แบตเตอรี่อีกแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
ตรงด้านหลังถ่านไฟฉายมันจะมีแบตเตอรี่
แล้วเฮ้ย
เอ่อ lockpick เหรอ
hairpin
lockpick ไอ
อ๋อ
อ๋อไอปิ่นปักผมมัน
อ๋อ
เอาไว้ใช้เป็น lockpick กันแหละพี่
แล้วเราใช้ไงอ่ะ WS
ใช้กับประตูพี่
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยได้
มันเอาไว้ใช้กับประตู
อ้าวผมเอา
เฮ้ย อันนี้กุญแจ main door key นี่พี่ ได้กุญแจ main door แล้ว
<chuckles>
เฮ้ยพี่หมี
ฮะ
ไอปิ่นปักผมพี่ยังอยู่วะ
หายไปแล้วอะ
เอ้า
มั้ง
พี่ทำอะไรวะ
อ๋อเชี่ยมาเอาไว้เปิดนู่นเหรอ
เออเนี่ย
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ใช้ได้อยู่โอ้นึกว่าจะหายไปแต่อ้าวอ้าว
อุ้ย ไอสัตว์กูตกใจเลยฟ้าผ่า
เอาพังไปแล้วอ่ะ
เอ้า ใช้แรงเกินเหรอ
รีเกมไหม <chuckles>
รีเกมเหี้ยอะไรไม่ต้องรี ไปหาห้องอื่นเอา
เออ มันต้องมีดีแถวนี้
พี่มันหมดแล้วแต่ผมได้ main door key มา
อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเค
เออมันมีวางอยู่ข้างๆกัน <chuckles>
โอ้ผมรู้สึก
จี
ไม่ปลอดภัยกับ main door เลยว่ะ
เปิดประตู จริงพี่อันนี้ player room key
เฮ้ย เฮ้ย lockpick เปิด เปิดกล่องเอาของคำสาป
นอกนิก นอกนิกนิกนอกเอ้ย พี่
หืม
พี่ไปไหนอะ
มาเอาคำสาปเอ้ยมา
พี่ไปไหนเรา
เอากล่องอุ้ยได้แล้ว
นอกนี่กันนะ
ได้เฮ้ย อุ้ย ไม้กางเขนโอ้เหมือนไม้ไอติมเลยอ่ะ
เอ้ยพี่ชิคเกอร์ ไหนไหนไหน
<laughs>
ไหนพี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้มันเหมือนไม้ไอติมเลยอ่ะ
<laughs> ไม้ไอติม
<laughs> ลองถือดูดีเหมือนไม้ไอติมเป๊ะเลยอ่ะ
ไหนวะพี่ เชี่ยไม้ไอติมไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs> กดอะไรดอกวะ
กด G กด G
กดจี
เออผมมีแบตเตอรี่อยู่
พี่ถือเลยพี่ถือเลย
แล้วถือแล้วเราจะใช้ไง เอาเฮ้ยเอา
เอ้า
เอาเอาเอาไม่นะ
เอ่อ no
โลป้องกันเราหายไปแล้ว ผมรู้สึกกลัวจังเลย อ๋อเติมแบตได้
ตัวอะไรพี่ ใช่มันเติมแบตได้กด Q อ่ะ
โอ้เติมแล้วสว่างขึ้นเยอะเลยโอ้นี่ก็เดินมืด
ใช่พี่ดูนี่ เอากดย่อได้ไหมกดย่อกดย่อไงอะ
ๆโอ้ นั่งเข้าไปเลย
กดย่อไงพี่
control
control
อุ้ยถ่านเยอะจัง
control เออแต่ฐานเยอะมากเลยฐานคืออะไร
อุ้ยเชี่ย ตุ๊กตา ตาตกใจ
อ๋อตุ๊กตาตกใจอันเนี้ยนะ
ใช่ สะดุ้งเลยเมื่อกี้
<laughs> อืม
มันคือเขาวงกต
ผมว่าอาจจะใช่นะ
ทางตรง
ใต้ดินบ้าอะไรใหญ่ขนาดนี้วะ
เฮ้ยผม ขนลุกว่ะ
มันเป็น cave diver กันเหรอใต้ดินอะไรใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย
ผมก็ว่าทำไมมันให้ถ่านมาหลายก้อน แป๊บนึงนะ
เออ
ใช้อันนี้ก่อนเลยนี่ถือ หยิบมา
จุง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  จุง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  จุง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 
หรือเราควรขึ้นไปด้านบนก่อนดี
ไม่รู้อ่ะพี่
โอ้ปิดไฟที่มืดเลย อุ้ยเชี่ย
อะไร
เชี่ยอุ้ย
เอ้า
นั่นนะ
อะไรพี่
นั่นนะ ปากกาตก
<laughs> อะไรปากกาตกแทงตีนเหรอ เฮ้ยแล้วเรากลับไงอ่ะ
เออนั่นดิ ดูตัวเอ็น
เอ้า
หาประตูถูกต้อง
หาประตูที่ตกต้อง
อุ้ยเชี่ยมึงอีกแล้ว
อุ้ยเหี้ย เหี้ยไอ้สัส โอ้ยเหี้ย
โอ้เปิดทีครับ
เฮ้ยเฮ้ย มีเสียงด้วย เฮ้ยไม้กางเขน
เฮ้ยไม้กางเขนหยิบก่อนเลย ผมว่ามันเอาแล้วล่ะตอนเนี้ย
เฮ้ยตรงนี้มีกุญแจแจ พี่มันมีกุญแจ กุญแจแร
Oh my god go to playroom and find bed
เฮ้ย
หาห้อง
โอรูเบเรรูม แต่เรายังออกไม่ได้เลยนะ
ได้แล้วล่ะ ผมอยากจะ
ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วอ่ะ Day one night อ่ะ
โอ้ยเฮ้ยนายแดงด้วย
ไนท์แดง
กลัวจัง
แล้วทางกลับเราอยู่ตรงไหนนะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าแยกกันอยู่มันจะตายหรือเปล่านะ
<laughs> ผมว่าตาย เราอย่าทำเหมือนหนังผีพี่
รวมกันเราอยู่ อุ้ย
โอ้เชี่ย
เชี่ยแล้
เอ้า
ว
เชี่ยเอ้ยกูเพิ่งพูด
<laughs> ไม่จริ
เอ้า
ง โอ้ไม่นะ
<laughs>
โอ้ยเชี่ยต้องแยกกันจริงเหรอ
กูเพิ่งพูดไปไอ้เหี้ย โอ้ ต้องหาทางใหม่ เดี๋ยวผมหาทางใหม่อะ
ไม่หนึ่ง กลัวจังเลย
อะไรพี่
ผมไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
<laughs> มึงชวนเล่นนะพี่
ไม่อยากเล่นแล้วไอ้เกมเชี่ยนี่
มึงคนชวนเล่นไม่เหรอพี่
อุ้ยเจอทางออกแล้ว
พี่เจอแล้วเออ
ไปแล้วล่ะ
กูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เฮ้ยเจอทางออกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยหนึ่งเจอทางเดียวกันนะผม
ผมเจอเก้าอี้ที่มันมีฐานเยอะๆอะ
เออนั่นแหละ
ผมไม่รู้มันใช่ทางออกหรือเปล่า
อุ้ยเหี้ยอุ้ยแม่ง
อะไร
อุ้ยเห็นมันวิ่งขึ้นมาได้ไปเลย
อะไร เฮ้ยผมว่าไม่ใช่ทางออกว่ะมันเป็นแค่เก้าอี้เฉยๆอะพี่
ใช่เปล่า เก้าอี้ฐานเยอะ
ใช่แต่มันไม่มีบันได
ได้แล้วหนึ่ง ผีมันอยู่ด้านบน
อะไร
เฮีย
เฮ้ย อุ้ยเชี่ย
ไม่หนึ่งผมรอทางออกแล้ว
<laughs> พี่โดนเหมือนผมเลย แต่กูหลงทางแล้วพี่
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งเจอเอ้ยเอ้ยหนึ่ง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  ทางนี้ทางนี้
ไหน เฮ้ยทางนั้นเหรอเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ย เจอทางออกแล้ว
นั่นแหละ
ว้าว
ระวังด้านบนนะ
ว้าว
ให้น้องนำ
ให้น้องนำ <laughs> โอ้ มันไม่ใช่ทางนี้อะพี่เราต้องไป นี่เราต้องเปิดห้องนี้พี่มีกุญแจอะ
โอเค
พี่เปิดดิ
เปิดเลย ผมเห็นผีมันวิ่งแถวนี้แหละ
นี่
จำได้
เนี่ยบันไดตรงนี้แหละ
ถ้ามีอะไรผมพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยว้าไม้กางเขน้
เฮ ยเฮียแม่พี
อุ้ยหานอนเร็วหานอนเร็ว
แม่ชีเฮีย
หานอนเร็วหานอน
มันมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้
เอ้าแล้วมันทางเดิมเหรอพี่อยู่ไหนเนี่ย
ผมกลับย้อนกลับเข้ามาอุ้ยเตียงเตียงเจอเตียงแล้วอ้า โอ้
พี่อยู่ไหน
เฮ้ยหนึ่งผมนอนแล้ว <laughs> นอนแล้วอ่ะ
พี่อยู่ไหน
ชิบหายละถ้าเพื่อนไม่นอนนี่คือจะชิบหายกันทั้งหมดเลยอะเนี่ย
พี่อยู่ไหน
ผมอยู่ชั้นบนอยู่เลยผมนอนแล้วอ่ะ
ชั้นบนเหรอ
ไอ้ทาง ไอ้ทางที่เจอผีเมื่อกี้ ผมอยู่ในห้องที่เปิดประตูไว้ นอนหลับฝันดี ฝันดีผีแม่ชี ตอนนี้จอผมมืดมากเลยอ่ะ
เอามาคือชั้นบนเหรอ
ใช่เตียงอยู่ชั้นบน มันจะเป็นเตียงขาวๆไม่รู้ว่ามันนอนเตียงเดียวกันได้หรือเปล่า
เอ้ย พี่อยู่ห้องเลขเท่าไหร่นะ
เลขสามเลขสาม
เอ้าแล้วกูขึ้นมาเลข8 What the fuck
อ้าวชิบหายละ ชั้นสองผมอยู่ชั้นสอง
อ๋อนี่ไงเลขสามเลขสาม
เจอไหม
เอ้ย เฮีย
หืม นอนได้เปล่า
เออผมนอนไม่ได้พี่นอนอยู่ผมต้องไปนอนห้องอื่น
<laughs> ผมต้องลุกหรือเปล่า อ๋อผมต้องลุกว่ะเอ้ยผมลุกได้
อืมผมต้องไปนอนห้องอื่น
ปิดประตูแป๊บ
เออผมนอนแล้ว
นอนแล้วใช่ไหมนอนแล้วนอนเลย
อืม
อย่าเปิดประตูนะมึง อุ้ยมิดไนท์
Main objective survive until dawn ไอ้เหี้ย เอาชีวิตรอดจนกว่าตะวันจะรุ่ง
มาให้เราตื่นมาให้เราตื่น
เอา เสียงอะไรวะ
เปิดประตูมันแง ชิบหายแล้วหนึ่ง
อุ้ยเหี้ยมันอยู่ห้องผมอยู่ห้องผม ผมตายแล้วเหรอพี่
<laughs> ไม่นะ จะแอบอยู่ในตู้นี่แหละ
ไอ้เหี้ยแม่งกูเพิ่งตื่นมาเดินเข้ามาในห้องกูแล้วอ่ะ
มันบอกให้หากุญแจในห้อง
ในห้องไหน
LockYourDoor before sleeping โอ้ยเฮ้ย
<laughs> เออ LockYourDoor before sleeping ผมไม่ได้ปิดประตูอ่ะพี่ <laughs> มันเดินเข้ามาในห้องผมอ่ะ
เฮ้ยอย่าฟ้าผ่าดีกลัว เฮ้ยไปทางมาวะเหี้ย มันล็อกยังไงอ่ะ
เอาละตอนนี้ผมเป็นคนเดิม ไม่รู้พี่ผมจะรู้ไหมเนี่ย
ว้าวชิ
เอาแล้วพี่
ว
พี่เข้าตู้ดิพี่เข้าตู้ดิ ไอ้เหี้ยแม่งตาย You dead
โอ้ไม่นะ
ด่านมันมีด่านเดียวอะพี่หรือมันเอาชีวิตรอดหลายคืนอ่ะงั้นแสดงว่าเราต้อง survival นะพี่
พี่มัน
ทำตาม objective แล้วก็ survival อ่ะ
ยากจริงจู่ๆเปิดประตูมา
เออมันยากนะ
เนี่ยมันแอบมองเราจากกลอนประตู
อืม
หรือเปล่า ไม่เรียกว่ากลอนประตูวะ
กูตกกูตก กูตกใจไอ้ตุ๊กตาสุดแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เออจริงจริง ตุ๊กตาแม่งดุ้งจัดอะ
<chuckles>
เอาเป็นว่า
เล่นอีกตาไหมพี่ หรือพักก่อน
พักก่อนดีไหม
<chuckles> เอ้ยพี่กลัว
เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ น่าจะจบแค่เท่านี้แหละผมว่านะ ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรอีกหรือว่า ให้ไป เจออะไรอีกก็เมนไว้ได้หรือแบบว่าใครอยากจะ แนะนำมาแล้วก็คอมเมนต์